สวัสดีค่ะ วันนี้พี่อ้อจะชวนทุกคนมาชมดอกบานชื่น ที่บานอยู่หน้าบ้านเพื่อนบ้านพี่อ้อเองนะคะ บานชื่นเป็นไม้ดอกที่นิยมปลูกกันมากชนิดหนึ่ง เพราะว่ามีสีสันที่สวยงาม มีหลากสี ปลูกง่าย ไม่ต้องดูแลมาก เติบโตและให้ดอกเร็วนะคะ ปัจจุบันบานชื่นถูกพัฒนาสายพันธุ์ให้มีดอกทุกสียกเว้นสีฟ้า ขนาดดอกก็มีตั้งแต่เท่ากระดุมเสื้อไปจนถึงเท่าจานรองถ้วยน้ำชา ดอกบานชื่นมีรูปร่างดอกแตกต่างกันไปตามสายพันธุ์นะคะ เราสามารถที่จะปลูกบานชื่นด้วยเมล็ดเท่านั้น บานชื่นสามารถเจริญเติบโตได้ดีในที่โล่งแจ้ง เป็นพืชที่ชอบแสงค่ะ เป็นไม้ดอกที่โตเร็ว ลำต้นไม่สูงใหญ่ มีอายุสั้น สามารถปลูกในแปลงหรือว่าในกระถางก็ได้ค่ะ ส่วนประโยชน์ของบานชื่นคือ ใช้ปลูกเป็นไม้ดอกประดับตามบ้านเรือน ปลูกจัดสวนและปลูกเป็นไม้กระถางนะคะ ใช้ปลูกเป็นไม้มงคล เนื่องจากคำว่าบานชื่นเป็นคำมงคล ซึ่งแสดงถึงความเบิกบานมีความสุข ดอกบานชื่นเราสามารถที่จะนำมาตากแห้งและบดเป็นผงใช้ชงเป็นชาดื่มได้นะคะ ดอกบานชื่นนำมาสกัดเป็นสีย้อมผ้า ดอกบานชื่นนำมาบดเป็นผงสำหรับใช้เป็นสีผสมอาหาร นอกจากนี้ ดอกบานชื่นยังนำมาบดละลายน้ำใช้เป็นสีระบายภาพได้นะคะ บานชื่นมีประโยชน์มากมาย แล้วก็เป็นไม้ดอกไม้ประดับที่สามารถที่จะปลูกได้ง่ายนะคะ ไม่ต้องการการดูแลมากนัก ดังนั้นถ้าเผื่อมีโอกาสก็ควรหาดอกบานชื่นมาปลูกกันนะคะ เอาไว้โอกาสหน้าพี่อ้อก็จะหาดอกไม้สวยๆมาฝากทุกคนกันอีกนะคะ สำหรับวันนี้พี่อ้อก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วกันนะ แล้วเจอกันคลิปหน้า สวัสดีค่ะ